สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง คน บ้าเห็ด ชาแนล แล้วก็ เจองูนะคะ เพราะว่า ปั่นจักรยานก็ นี่ งูอะไรก็ไม่รู้ เจองู หยุดห้ามเห่า นู่นนั่นนะ ตา งู ตางู ก็ จะถึงบ้านแล้วดูดิอาหลงจะนางจะดีใจไหม
หน่อยวันหน่อย กลับบ้านพักผ่อนเพราะว่า ร้านเองว่าจะนอนพักผ่อน นอนเลย แม่กับเกียวก็ อ่ามัน เจ้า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 ต้องนอนไปหลับ เดี๋ยวไปพักผ่อนก่อนนะปวดหัว ก็ก็ปวดหัว เลยกลับบ้านไปพักผ่อนกินยาอะไรก็ เอามาแดดหมดนะแดดอ่อนๆนะ รอแดดอ่อนๆแล้วค่อยเดินทางไป บ้านพี่ชาย นะบ้านสีเขียว นะครับ เดี๋ยวเอา กุนเชียงแล้วก็ เอาข้าวสารนะ ไปให้ นะ
ไข่เค็มด้วยปลาเค็ม
ก็ค่อนข้างที่จะร้อนระอุมากเลย
เฮ้ย
นะ
ตา จะดูลูกเจ้าสิ ลองลองมามามา มาเลย มาเลย
ลง
วิ่งสุดชีวิต
ลงได้ลง
ที่วิ่งนะวิ่งไปหาอุ้ยวิ่งไปหาพี่จี้นั่นน่ะ เนี่ยวิ่งไปหาพี่จี้ มาให้พี่จี้หาพ่อแม่ นานพี่จี้ก็หนี
ไปแล้วหมา
<laughs> พี่จี้มันฉลาดมันก็ไปมันก็วิ่งอ้อมสระ <sighs> ถึงบ้านแล้ว
เมื่อเช้าผมตัดหญ้าไปแปดเติมเติมเลย
อืมมันต้องมีอะไร ปีนแน่เลยนี่ กะละมังตกนี่
ลง ลงเอ้ย
ตกสระแล้ว
อ่ะลง ลงปัง
ตา ซื้อเป๊ปซี่ให้กินหรือเปล่า
ไม่ไม่มีเงิน
อืม ทำไมน่าสงสารจังเลยแบบว่าเขาซื้อเป๊ปซี่ให้หน่อยดีอันนึงอ่ะ
ลง วิ่งไปไหนเนี่ยพ่อกับแม่มาเนี่ยวิ่งตลอด
วิ่งไปหาพี่จี้ไงมาให้พี่จี้พี่จี้มันก็หนี
ที่ เป็นไงหลง ฮะ
พี่จี้มันก็วิ่งหนีหนู
แล้วมันกลับมากับใครตอนนั้นน่ะ
ปู
เหรอ
เออขึ้นรถนั่งรถไปกับปูกับกับปู
หมาตัวนี้เนี่ยนะ
มันไปเองมันไปตามเราตรงนู้นเองมันจำกลิ่นได้เด้มันไปแล้วมันเคยไปแล้วเนาะ มันเคยไปหลายครั้งแล้วตรงนั้นน่ะ วันนั้นเจ้าก็พามันไปแล้วเจ้าก็มาส่งมันมันจำได้ไหน
ไอ้หลง
ตอนกลับนะค่อยให้นั่งรถมากับปู มันก็นั่งมากับปูนั่งมอไซค์มากับปูตอนกลับน่ะ
จีจี้
มันรู้ทุกอย่างไอ้นี่นะ
วิ่งไปไหนเมื่อกี้นี่
มันรู้วิ่งหนีอะหลงดิ
ฮะ
มาถึงบ้านแล้วนะคะ ไอ้นี่ก็สกัดเขาไม่ให้เขาเข้ามาหาพ่อแม่ ไอ้ขี้ฉา นิสัยเสีย ขี้ฉาไอ้นี่น่ะ โชว์หวานไหนโชว์หวานก่อน หลงโชว์หวานให้พี่จี้ให้แม่ดูเร็วๆ เร็วๆมาโชว์หวานเร็วๆ
นี่หมาหลงนี่
มาโชว์หวานก่อน
อื
โชว์หวานทำดีๆโชว์หวานทำยังไง
ม
โชว์หวานก่อนจะหนีไปไหนล่ะไหนโชว์หวานให้แม่ดูก่อน เร็วๆ
เฮ้ยหมาจะกัด
เร็วๆโชว์หวานใครนี่ชอบคุยขยะนี่
เฮ้ยหมาจะกัด
ใครนี่ชอบคุยขยะนี่ฮะ
หมาจะกัด
ตาอย่าทำลูก
ยังยังไม่ได้ทำเลย
<laughs> อะโชว์หวานกับพี่จี้ก่อน โชว์หวานอย่ากวนหมาตา ก็มาถึงบ้านแล้วนะคะร้อนตับแตกนะพัดลม คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ